การทำเพลงต้องใช้อะไรบ้าง ก่อนอื่นก็ต้องไปซื้อคอมก่อน ใช้โปรแกรมของ Mac ด้วยนะ ตัวเนี้ย แล้วก็ซื้อ interface ตัวเนี้ยแปลงสัญญาณ เอาไว้อัดเสียง เสียงกลอง เสียงเบส เสียงกีตาร์ คีย์บอร์ด ตัวเนี้ยเป็นจอ งบน้อยใช้แค่จอเดียวก็พอนะ ของผมมัน2จอ แล้วก็ไปซื้อตัวลำโพง ลำโพงเอาไว้ฟังเสียงตัวเอง เวลาทำงานเสร็จจะได้รู้ว่าเสียงดีไม่ดี ตัวต่อไปก็คือคีย์บอร์ดใบ ตัวเนี้ยใช้ไฟเลี้ยงมาจากไอตัว interface เหมือนกัน ของผมใช้ X6 mini ตัวต่อไปก็น่าจะเป็นไมค์คอนเดนเซอร์ แล้วก็ตัวฟิลเตอร์ เอาไว้ป้องกันเสียงที่มันเป็น for fun เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นต้องเข้าโปรแกรม Logic Pro หลังจากนั้นเราก็ไปเรียกเสียงกลองชุดนะ ไปเรียกเสียงกลองออกมา โดยใช้ตัวคีย์บอร์ดเป็นตัวทำเสียง เราลองมาดูกันว่าออกมาเป็นยังไง ก็มีกลองนะครับ เวลาเรากดเราก็กดอย่างนี้ ประมาณนี้นะครับ พอเราทำกลองเสร็จเราก็ไปทำตัวอื่นต่อ พอทำกลองเสร็จนะครับ เราเขียน MIDI ลิงขึ้นมานะครับ แล้วเราก็จะได้กลองลักษณะอย่างนี้ ตั้งความเร็วนะครับ โอเค หลังจากนั้นก็ add เพิ่มไปนะครับ ตอนนี้รอบนี้เราก็จะเอากีตาร์คลาสสิก แต่เวลาเราเล่น เราก็ต้องเล่นอย่างนี้เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือตามจังหวะตามเพลงเรา ทำเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ตามความคิดตามจินตนาการเรา แล้วเราก็มาใส่เบสเอานะครับ เนี่ยเบสก็จะเดินลักษณะนี้ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ จนจบเพลงที่เราต้องการนะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปใส่ตัวอื่นๆทำคล้ายๆกันใส่ไวโอลินใส่อะไรแล้วก็ค่อยไปร้องอีกทีหนึ่งครับ พอเราทำเสร็จแล้วนะครับมันก็จะประกอบร่างกันเป็นอย่างนี้เสียงดนตรีนะฮะ ก็จะมีแต่ดนตรีนะครับ แล้วตอนนี้เราก็ พยายามแต่งเนื้อไปด้วยนะในเวลาเดียวกันก็ค่อยๆเขียนไปเรื่อยๆว่าเราอยากจะเขียนแบบไหนนะครับ โอเคครับ
เริ่มต้นความหวังทิ้งอดีตที่แย่ไปปล่อยมันไปขอให้เชื่อตัวเราเองชีวิตไม่เรียกร้องให้ต้องเก่งแต่เราพยายามต้องทำเพื่อมันเริ่มต้นเรียนรู้ใช้ชีวิตที่ดีกว่าเพื่อนำพานำความรักเอาใจใส่ยิ้มกับความหวังเติมพลังให้หัวใจเราต้องไปให้ไกล ให้ไกลที่สุด